ครับ พามาชม ดอกเถาวัลย์นวล หรือว่าต้นติงตังนะครับ กำลังออกดอกสวยงามครับ เดือนกุมภามีนานะครับ กำลังออกดอกสวยงามเลยครับ เถาวัลย์นวลหรือว่าต้นติงตังนะครับ ดอกสวยครับ เถาวัลย์นวลเป็นไม้สวยดอกสวยนะครับ เป็นสีขาว เขียวนะครับ สวยงามครับ เป็นไม้ พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ ดอกของเขาครับสวยงามครับ เถาวัลย์นวลหรือว่าต้น ติงตังนะครับ เขาเป็นไม้เถาเนื้อแข็ง ที่ใส่เถาเขามาทำเครื่องจักสานต่างๆนะครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ กำลังออกดอกสวยงามครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับสี เทาน้ำตาลนวลนะครับ ออกดอกสวยครับนะ ดอกกำลังเบ่งบานนะครับ ลักษณะใบของเขาครับ มีขนเล็กๆครับนุ่มมือครับใบของเขาครับ บ้านติ๊กได้จ้ะเรียกเครือกระแด้งนะครับ เป็นไม้ดอกสวยมากๆเลยครับ เขามีสรรพคุณทางสมุนไพรครับ เถาวัลย์นวลหรือว่าต้นติงตัง สรรพคุณทางสมุนไพรของ เถาวัลย์นวลหรือว่าเครือติงตังครับ ตำราพื้นบ้านอีสานครับใส่ราก ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ กามโรคนะครับ ในจังหวัดนครราชสีมาใส่ใบ รักษาแผลเรื้อรังนะครับ ในตำรานครราชสีมาครับ ใบของเขาครับ เถาวัลย์นวล มีรสเผือน และก็มีสรรพคุณเป็นยาช่วยเจริญอาหารนะครับ และก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข มาลาเรียนะครับ ใบของเขาครับ ดอกสวยงามอีหลีครับ เถาเดี่ยวนะครับนี่ครับ เถาวัลย์นวลหรือว่าเครือติงตังครับ เขาสูงได้ห้าถึงสิบเมตรนะครับ สีขาวเขียวสวยงามนะครับ ดอกของเขา สวยงามอีหลีครับ ครับมื้อนี้ติ๊กได้จากกับพาประชม เถาวัลย์นวลครับ หรือว่าเครือติงตังครับ ที่เป็นไม้พื้นบ้านที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ และก็ออกดอกไข่ส้มสวยงามครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ